มะลิ
แนวนั้นมันบ่เฮ็ดดอก มันมักอิหยัง
มะลิจ๋า คิดฮอดเนาะ คิดฮอด คิดฮอด
เออ ย่านเพิ่นหาว เพิ่นอันนี้คือหยัง
มะลิ ควายท้อง
บ่ย้าน บ่ย้าน มันย้าน บ่ย้าน
น้องมะลิเป็นควายกำพร้านะคะ ตอนนี้น้องกำลังตั้งท้อง 8 เดือนเศษแล้วค่ะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 20 กว่าวันนะคะ ก็จะครบกำหนดคลอดของน้องแล้วค่ะ มาลุ้นกันดูนะคะว่าน้องจะคลอดออกมาได้ลูกตัวผู้หรือตัวเมีย ตอนนี้ก็กำลังคิดชื่อไว้แล้วล่ะค่ะ ว่าถ้าตัวผู้จะตั้งชื่ออะไร ตัวเมียจะตั้งชื่ออะไร ยุงกัด ยุงกัด เบิ่ง เบิ่งสิเอายุงออกให้นี่ ยุงกัด
ยามมื้อแลงมันจุดด่างต่างเหลียกัดที่แดงเบิดนี่ ทางอื่น
ขอบคุณที่รับชมคลิปน้องมะลิจนจบนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบน้องนะคะ เหมือนกับเราที่เลี้ยงน้องก็รักน้องผูกพันเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยค่ะ เอาไว้น้องคลอดลูกเมื่อไหร่ก็จะเอาคลิปลูกของน้องมาให้ชมนะคะ ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า